กลุ้มใจเว้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด สิหาเงินไสน้อไปจ่ายค่าเหล็กให้เขาหน่อยเนาะ โอ้ย โอ้ย พ่อใหญ่สูตรแล้วสิอยู่บ้านบ่น้อ แล้วสิมีเงินให้ยืมบ่น้อ โอ้ย เงินก็บ่พอใช้ ทองอยู่ในคอก็ดันมาลอก อยู่บ่น้อ
เอาสร้อยมา เอาเงินมา
ติสติ เอาสร้อยเอาสร้อยบ่ เอา แต่ว่าเงินบ่มีเด้แต่สิจ่ายค่าเหล็กเขาก็บ่มีอยู่ อันนี้จะสร้อย
บ่แม่นของปลอมตัว
แม่นอยู่จ้ะ
ใส่มาตายยังซะ
เออ
ต้องใส่ไม่เรื่องมาเสียศักดิ์ศรีโจรอย่างกู